สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ พาพ่อใหญ่ทองคูณออกจากแดดไปอยู่ในร่มไม้นะครับ นี่ก็มี ลุงนะครับ ลุงเรืองอาจารย์ผมเองนะครับ แล้วก็ พ่อใหญ่เกตนะครับ ที่เลี้ยงหนุ่มสุรินทร์อยู่นะครับ ตอนนี้ที่ดูแลหนุ่มสุรินทร์กับสีดอท่าตูมอยู่นะครับ ครับก็ ดูพ่อใหญ่นะครับ ว่าจะเอาออกได้ไหมครับ อาการตกมันตอนนี้ก็ไหลแรงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีอาการที่ว่าจะดุร้ายอะไรนะครับ แต่ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ก็จะ เปลี่ยนโซ่นะครับ เปลี่ยนโซ่เอาโซ่มาเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนโซ่นี้แล้วก็จะใส่ประโคนหลังนะครับ เพื่อการขี่ข้างบนนะครับ เพื่อกันไว้กัน ความอันตรายไว้ก่อนนะครับ พอจะแก้และเปลี่ยนโซ่เสร็จก็จะ พาเดินไปตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งจะรื้อรั้วตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเดินไปข้างๆป่าเนี่ยนะครับ แต่ว่า เดินไปตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่คำแสนก็ตกมันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะ เป็นอันตรายถึงพ่อใหญ่คำแสนและพ่อใหญ่ทองคูณอาจจะ หลุดไปหากันนะครับ จะวิ่งไปหากันได้แล้วอาจจะเกิดอันตรายได้ ครับตกมันต่อตกมันนะครับ
ห่างกันไว้ก่อน
ต้องห่างกันไว้ก่อนนะครับว่าเดินผ่านกันก็
ห่างกันสัก30 เมตร <laughs> ไม่เหมือน
นี่นะครับ ก็หอกนี่ก็ระวังไว้นะครับ ไม่ได้จะแทงเขาหรอกครับ คือระวังป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับ ที่ถือมานี่นะครับ ก็ อันนี้ก็น่าจะ ยังไม่เมานะครับ เพราะว่าถ้าว่า มันไหลออกแรงแล้วเข้าปากอาจเกิดอาการเมา หรือว่าอาจจะจำควานไม่ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องระวังความต้องระวังไว้มากๆนะครับ ครับ สั่งมือวะสั่งบ้าน
นะ
เดี๋ยว
ขวา
อาจารย์เขาจะ
ขวาไป
สั่งดูนะครับ คือลุงผมเองเนี่ยนะครับ
ขวา
ครับ ก็โอเคอยู่นะครับก็ยัง
เบนขวา
เชื่ออยู่นะครับ คือ test ก่อนนะครับ ก่อนเราจะเข้าจะ
นอนลง
แก้โซ่แก้อะไรเราต้อง test ก่อนนะครับ ครับ
เอาลง แจ๊บ แจ๊บ
ครับ
เอา
เดี๋ยวต่อไปผมก็ขึ้นหลังนะครับ ขึ้นหลังแล้วก็จะขี่ออกไปนะครับ ครับผม เดี๋ยวต้องเราดูต่อไปนะครับ
ครับ ตอนนี้ควานเจตขึ้นไป นั่งบนคอ พ่อใหญ่ทองคูณเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังออกเดินทาง เพื่อที่จะ ไปหาหลักที่มีร่มครับ อ๋อ ก้มแก้โซ่ หอบพอได้อยู่ครับ กัน กัน เดินทางไปแล้วครับ ถ่ายเฮ้ย ไป ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ เหลืออีกประมาณ 50 เมตร โอ้ ตอนนี้น้ำมันกำลังพุ่งออกครับ พุ่งออกข้างล่างเยอะ มีรอยหยดตลอดทาง อากาศก็ร้อน อากาศร้อนมาก ไป พ่อใหญ่ ใกล้ถึงที่หมายแล้ว ใช้เวลาเดินมาจากหลักตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็น่าจะระยะทางกิโลกว่า ประมาณกิโลกว่า เดินไวครับ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ประมาณ 30 นาที 35 นาทีได้ ឯងសង្ស័យឯកង់យីងនឹងញីគេ ឯងសង្ស័យកង់យីង ឯងហលហលយីងទៅបា ឯបែប ឯកម្លាំងហយឯកង់ចាក់ឡា ដំកណាល អេងជួរអេបអេប ឲ្យបែនពុកទីលិច เอาน้องเจ้า เอา ครับ ตอนนี้ก็จะทำการ ตกปลอกแล้วก็ ลามต้นไม้นะครับถึงแล้วนะครับ อ๋อร่มรื่นครับกิ่งก้านสาขาเยอะครับตรงนี้ อากาศเย็นทั้งวัน ขออนุญาตก่อนนะครับทำภารกิจ
ก็ มาดูกันต่อนะครับ มาถึง ร่มไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชัดๆนะครับว่า พ่อใหญ่ตกมันอาการจะเป็นยังไงนะครับ
ตกมัน
นี่นะครับมันที่ไหลออกนะครับเนี่ยครับนี่ไม่ใช่เยี่ยวนะครับ คืออาการของช้างตกมันทุกตัวจะเป็นเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็ ไปอยู่ในร่มแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เอามาจากบ้าน สีดอ คำแสนนะครับซึ่งอยู่กลางแดดเกินไปนะครับซึ่ง ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ เข้าหน้าร้อนแล้วแดดจะร้อนจัดนะครับ พ่อใหญ่ก็ช้างอายุเยอะมากแล้วนะครับถ้าว่าไว้ตากแดดนานๆน่าจะเป็นเดือนนะครับอาการของตกมันอย่างเงี้ย ก็อาจจะร่างกายอาจจะทรุดโทรมนะครับถ้าว่าตากแดดนานๆบวกกับการตกมันด้วยนะครับ ช้างตกมันทุกตัวต้อง คือผิวเนี่ยหนังเนี่ยจะรัดตัวนะครับจะรัดเหมือนช้าง
โดยรวมแล้วคือนิสัยดีมากครับถือว่าผ่านฉลุยโดยที่ไม่มีอาการ
ครับอันนี้ก็อาจารย์ผมเองนะครับ
อื่น แทรกซ้อนนะครับ
ลุงบุญเรืองนะครับ
ครับ
ก็ขอสอบถามนิดนึงนะครับอาการของ พ่อใหญ่เนี่ยอาการตกมันนี่ ที่ถือว่ายัง นิสัยดีไหมครับถ้าแบบนี้
ยังเหมือนเดิมยังไม่มีอาการคลุ้มคลั่ง ยังไม่มีผลข้างเคียงว่าเขาจะดุดันหรือว่าจะแสดงความก้าวร้าว ตอนนี้ยังเชื่อฟังทุกขั้นตอนแต่เพียงแต่ว่า ช้างตกมันเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่ใครก็ต้อง กลัวและต้องระวัง
ก็ต้องระมัดระวังเนาะครับ
ต้องระวังแต่ว่าช้างยังไม่มีอาการอื่นยังเหมือนเดิม ครับนี่ก็ต้อง ดูกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับอันตรายอาจจะเกิดได้ทุกเมื่อนะครับเพราะว่าอาการของช้างตกมันทุกตัวอาจจะ ลืมเจ้าของลืมควานนะครับแต่ว่าของพ่อใหญ่นี่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการถึงขั้นขนาดว่า ลืมควานนะครับก็ ยังขี่มาได้ถึง ประมาณกิโลกว่านะครับประมาณกิโลเนี่ยแหละเพราะว่ากิโลหน่อยๆนะครับขี่ช้างตกมันมาได้นะครับก็ถือว่า นิสัยก็ดีนะครับแบบนี้ก็ดีนะครับแต่เมื่อก่อนที่มีข่าวเขาว่ามาว่าดุนะครับก็ ดุจริงนะครับเมื่อก่อนก็ดุจริงอยู่ครับแต่ว่า อาจจะอยู่ที่การเลี้ยงและการใช้งานด้วยนะครับแต่มาอยู่ที่สุรินทร์ก็ ไม่มีประวัติอะไรนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆครับ ตอนมาใหม่ๆ ก็เดี๋ยวนี้ก็นิสัยดีขึ้นนะครับ เรา เลี้ยงเอาใจใส่ดูแลเขา แล้วก็ ผูกพันกับคนเลี้ยงนะครับ เขาก็อาจจะ ห้ามอารมณ์ตรงนั้นได้นะครับ นี่ก็ต้องดูอาการเฝ้าดูอาการอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่ว่าจะพา พ่อใหญ่เกตกับลุงเรืองนะครับ กับพ่อตาผมเนี่ยที่มาช่วยนะครับ ก็จะพาเขาไปกินน้ำกินท่านะครับ ที่ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่มาช่วยผมด้วยนะครับ ถ้าว่าไม่มีทุกท่านมาช่วย ผมก็อาจจะไม่กล้าเอาพ่อใหญ่ออกมาคนเดียวได้นะครับ ก็ไม่มีความสามารถที่จะกล้าเอามาคนเดียวได้นะครับ เพราะว่าช้างตกมันเราก็ต้องระมัดระวังป้องกันไว้เผื่อจะเกิดอันตราย ขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไรผมก็จะอัปเดต ให้รู้อาการพ่อใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามและเป็นห่วงอาการของพ่อใหญ่นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ